PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ OCS ห่วงใยคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมกับเทปเกาะติดชีวิตช่างนะครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่ริมคลองบางมดนะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวของเพื่อนช่างอีกหนึ่งท่านในพื้นที่แห่งนี้นะครับจุดเริ่มต้นของเขานั้นเป็นเด็กวัดมาก่อนนะครับและชีวิตก็ได้พบเจอกับอุปสรรคต่างๆมากมายแต่เขาก็กัดฟันสู้นะครับจนปัจจุบันเนี่ยเขาได้ประสบความสำเร็จกับร้านรับติดตั้งจานดาวเทียมนั่นเองนะครับเรื่องราวของเขาจะน่าสนใจสักแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นของเพื่อนช่างท่านหนึ่งนะครับที่ไม่ธรรมดาจริงๆรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆจนกว่าที่จะเขาเนี่ยมาประสบความสำเร็จณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนั่นเองนะครับSatAnswer ขอต้อนรับช่างสมานสารศรีนะครับจากร้านสมานจานดาวเทียมนะคร
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
บโอ้โหชื่อจริงก็ชื่อสมานแล้วก็ชื่อร้านก็ชื่อสมานจานดาวเทียมอีกด้วย
ครับ
แบบนี้ลูกค้าก็จำได้เลยสิครับจำขึ้นใจเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เราตั้งขึ้นมาในเพื่อให้ลูกค้าจำเลยหรือเปล่าฮะ
ตัวนี้คือที่แรกเลยที่ตั้งขึ้นมาก็คือเราเอาชื่อเราขึ้นมาตั้งเลย
ครับ อืม
ครับเพราะว่าเป็น concept คือช่างกับชื่อให้ตรงกันเลยโดยที่เขา
อืม
พอรู้ว่าเออร้านนี้ร้านสมานเขาจะได้เห็นหน้าเลยนี่คือเจ้าของร้านเองเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ ช่างสมานชื่อร้านก็สมานนะฮะ
ใช่ครับ
สอดคล้องกันไปแบบนี้เลยทีนี้ณปัจจุบันเนี่ยก็บริการลูกค้าได้ครบวงจรเลยดูจากร้านนี้ใหญ่โตมาก
ใช่ครับ ครับ
อืม
ก็บริการลูกค้าครบวงจรโดยที่ลูกค้ามาแล้วต้องสุขใจกลับไป
อืม อืม ครับ
ครับ
อืม
บริการให้ถึงที่
ครับ
นะ
แล้วพื้นที่ของร้านทุกวันนี้แหละครับทำเลเป็นยังไงบ้างโอเคเลยไหมเอ่ย
ทำเลก็โอเคครับคือตรงนี้เป็นชุมชนที่
ครับ อืม
คนเยอะแล้วเป็นบ้านเยอะ
อืม อืม
เป็น เป็นชุมชนที่หนาแน่น
ครับ
ครับ
ก็คือตลาดโอเอ
ใช่ครับตลาดโอเอ
เนาะ ผู้คนมากมายจริงๆแต่ว่ากว่าที่จะมาประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆเห็นบอกว่าเป็นเด็กที่มาจากต่างจังหวัดด้วยมาจากจังหวัดไหนครับ
ใช่ครับ ครับ มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อที่มาตามหาความฝัน
เอามาตามหาความฝัน
<laughs> ใช่
<laughs> ยิ่งกว่าเดอะสตาร์อีกนะครับเนี่ย
อ่า <laughs> ใช่ครับ
ทีนี้ขอย้อนกลับไปนะตอนนั้นที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ครับ ครับ
ชีวิตของเราเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ชีวิตของเราก็ มันเป็นคนชนบทนะครับเป็นก็คือ เป็นคนที่ค่อนข้างจะลำบาก หายากจนนิดนึงเป็นชาวนาชาวไร่
อ๋อครอบครัวทำไร่ทำนา
ครับ ครอบครัว ครับทำนาใช่ครับ
แสดงว่าก็ไม่ได้แตกต่างจากเด็กคนอื่นทั่วไปเท่าไหร่นักนะ
ใช่ครับ ก็ไม่แตกต่างจาก เพื่อนช่างหรือคนอื่นทั่วไป ก็มาจากพื้นฐานน่าจะคล้ายๆกัน ครับ
หลายๆท่านเนี่ยก็จะคุ้นชินกับคำว่าเด็กวัดนะครับซึ่งทางพี่สมานเองเนี่ยก็ได้เคยมีประสบการณ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าตอนที่เป็นเด็กวัดนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนเป็นเด็กวัดเริ่มต้นที่ ช่วงนั้นสมัยเรียนอยู่ที่ป.5 ป.6
ป.5 ป.6 เลยโอ้โห
ใช่ ก็ความจนนั่นแหละ พ่อเป็นคนกินเหล้า แล้วก็ ชอบตี
ชอบตี
ใช่ครับชอบตีลูกด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบ ก็ได้ ก็หนีไปอยู่วัดแหละ เพราะที่พึ่งทางใจก็คือมีทางวัดทางเดียวเพราะว่าไม่รู้จะไปทางไหนได้
ทีนี้ช่างสมานฮะแล้วตอนที่ไปอยู่วัดเราทำอะไรบ้างครับภารกิจของเด็กวัด
ภารกิจของเด็กวัดก็คือเช้าก็จะต้องไปเก็บแล้วก็ไปบิณฑบาตกับหลวงพ่อแล้วก็คือ ตักน้ำตักผ้าแล้วก็ล้างบาตรล้างถ้วยชามที่พระฉันแล้วก็ปกติคือภารกิจทั่วไปของเด็กวัด
อ๋อ คือทำทุกอย่างเลยที่เป็นภารกิจของเด็กวัด
ใช่ครับทำทุกอย่าง ใช่ครับทำทุกอย่าง
แล้วบอกว่าเราได้มีการบวชด้วยอยู่ที่วัด
ใช่ครับผมก็ได้บวชเรียนตอนนั้นก็คือ ได้บวชเรียนหนึ่งพรรษาก็ได้จบมาในด้าน พระธรรมวินัยก็คือได้ทำตรีมาช่วงที่บวชเรียนพรรษาหนึ่งเป็นอะไรที่มีความสุขด้วยการที่เราอยู่ที่วัด
อืมเห็นบอกว่าที่วัดเนี่ยโอเคละมีความสุขในการอยู่วัดเนาะ
ครับ ครับ
แล้วเราได้ค้นพบความชอบของเราอีกด้วย
ใช่ครับ
นั่นก็คืออะไรครับช่วยบอกให้ฟังหน่อย
ที่ค้นพบในความชอบของเราตอนนั้นก็คือเป็นการฟังเพลง
ฟังเพลง
ครับฟังเพลงแล้วก็ชอบเครื่องเสียงที่ดังๆแน่นๆของวัด
นี่ แน่นๆเลยนะ
ใช่ครับ
ตุบๆเลยใช่ไหมฮะอืม
ใช่เพราะว่าทางวัดเขาจะมีเครื่องเสียงที่ไว้สำหรับเวลามีงานบุญหรือ งานที่เป็นวันพระวันโกนเขาจะเปิดเครื่องเสียงเพื่อจะเรียก
อืม ครับ
ญาติโยม
ญาติโยม
มาฟังพระสวดวันพระวันโกนอะไรเงี้ย
ครับ อืม มันมีความชอบยังไงหรือว่าเครื่องเสียงมันดีมันเทพขนาดไหนเราถึงได้มีความรักแล้วก็ชอบมันขนาดนั้นนะครับ
ก็คือพอเราฟังเพลงแล้วมีความสุขในอารมณ์ในเพลงที่เราฟัง
เออ
ก็ชอบมาตั้งแต่บัดนั้นมาก็คือมีการใจรักชอบเสียงเพลง
เออ
และก็อยากจะทำงานก็เลยก็อยากจะทำเครื่องเสียงสักชุดหนึ่งเพื่อมาฟังเองก็เลยเป็นแนวทางดำเนินชีวิตมาณปัจจุบันก็คือ ได้เริ่มต้นจากทำงานเกี่ยวกับเรื่อง เสียงเพลง
อืม
เลยเป็นแรงบันดาลใจ
จุดเริ่มต้นคือใจรัก
ใจรักใช่ครับ
อืม
ใจรัก
แล้วด้วยความที่เราชอบเนี่ยนะครับช่างถึงแม้ว่าเรายังเป็นเด็กอยู่แต่ตอนนั้นเนี่ย เราฟังออกเลยไหมฮะว่าเสียงไหนเป็นเสียงไหนหรือว่าเครื่องเสียงของที่ไหนมันเพราะไม่เพราะอะไรเงี้ยฮะ
ถามว่าฟังออกไหมก็คือ ถ้าเครื่องไหนที่มันแน่นหนักแน่นแล้วฟังเปิดเพลงที่เราชอบแล้วเพราะ
อืม
คือเราจะชอบตรงนั้น
อืม
คือพอเขาเปิดมาเสร็จแล้วเสียงที่เราฟังที่เราชอบก็คือความไพเราะและหนักแน่นแล้วมันก็คือ ฟังแล้วมีความสุข
แล้วตอนนั้นมันเขาเปิดอะไรบ้างอะครับตอนที่ช่างสมานเริ่มชอบว่าแบบเออเครื่องเสียงมันเจ๋งมันดีกับเราอะไรเงี้ย
อ่า ก็คือโดยทั่วไปที่ผมชอบก็คือเป็นเพลงลูกทุ่ง
อืม
แล้วพอเขามาเปิดในเพลงลูกทุ่งแล้วดนตรีกับเครื่องเสียงเนี่ยมันจะ balance กันแล้วทำให้เราเนี่ย เริ่มมีการชอบว่าตัวเนี้ยดี
อืม
เสียงดีเสียงเพราะ
แสดงว่าช่างสมานนี่จะไม่ห่างจากลำโพงเลยตอนที่เขา
ไม่ห่าง ใช่
นั่งอยู่ใกล้ๆเลยจะมีการโยกไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ ส่วนใหญ่ก็คือตามวัดเวลาเขาเปิดงานเนี่ยเขาก็จะเน้นเสียงที่ว่า
<laughs> เออ อืม
ดังๆไกลๆ
ครับผม
ต้องดังได้ สามบ้านสี่หมู่บ้านอะไรเงี้ยมันต้องดังให้ถึง
อืมอืมเรียกแขกเรียกแขกนะครับเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็รู้เลยว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลง
ใช่ครับใช่ ครับ
เรามีนักร้องในดวงใจไหมครับตอนนั้นแล้วทำไมเราไม่ฝึกเป็นนักร้องไปเลยอะครับ
นักร้องในดวงใจที่ชอบก็คือโดนบันดาลมาจากสายัณห์สัญญาเป็นนักร้องในดวงใจ
อืมพี่เป้าสายัณสัญญานะครับอืม
ใช่ครับ ใช่คือพี่เป้าเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบฟังแล้วไม่เบื่อยิ่งถ้ามีเครื่องเสียงที่เปิดเสียงแล้วมีเบสมีอะไรหนักแน่นๆน่ะจะเป็นอรรถรส
แม่
สบายสบายหูฟังแล้วมันนุ่ม
เออครับ ผมเห็นถึงรอยยิ้มแล้วก็ความสุขของช่างเวลาพูดถึงมันนะฮะแสดงว่าช่างนี่ชอบจริงๆ
นะ ใช่ ใช่ ชอบ
นะฮะแล้วทีนี้ชีวิตต่อดำเนินต่อมาเรื่อยๆยังไงบ้างอะครับ
ก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือชีวิตดำเนินต่อก็คืออยากจะเข้ามากรุงเทพ
อืม
เพื่อที่จะมาทำงานแล้ว
ครับ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากแค่ว่าอยากจะทำงานแล้วก็มีเงินมีทองส่งให้พ่อแม่เพราะต่างจังหวัดนี่ความจนก็เป็นรุมเร้าอยู่แล้ว
อืม อืมครับ
ก็คือนิดๆหน่อยๆก็เลยเข้ามากรุงเทพเพื่อจะมาทำงานเพื่อหาอะไรที่มันสิ่งดีๆเข้ามา
อืม อืมแล้วพอเข้ามากรุงเทพเราได้งานอะไรทำอะครับช่วงนั้น
ช่วงนั้นเข้ามากรุงเทพมาได้งานก็คือเข้าทำงานโรงงานเป็นโรงแก้ว
อืม โรงงานแก้ว
ใช่ครับ
อืม
เป็นโรงงานแก้วปั๊มประเภทพวกหลอดไฟของรถยนต์แล้วก็พวกถ้วยชามที่สมัยก่อนที่เขาแจก
อืม อืม
ซื้อผงซักฟอกแจกถ้วยแจก
ครับ
อะไรเงี้ยนะ
อืม
ปั๊มพวกนั้น
แล้วงานมันดีไหมครับรายได้เป็นยังไงบ้างณตอนนั้นโรงงานแก้ว
โอ้ช่วงนั้น รายได้ก็คือเป็นรายวันวันละ50 บาท
วันละ50บาท
วันละ50 บาท
โอ้โฮคุณผู้ชมวันละ50บาทเองนะครับ
ใช่ครับวันละ50 บาท
แล้วตอนนั้นมันใช้จ่ายพอเหรอครับวันละ50 บาท
โอ้ ไม่พอหรอกครับเพราะวันวันหนึ่งก็คือ
อืม
งานมันร้อนพอร้อนแล้วเสียเหงื่อ
เออหลอมแก้วหลอมอะไรอย่างงี้นะครับอืม
ใช่งานมันร้อนแล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำไปก็ลงมาก็ทานข้าววันก็ไม่เหลือ
อืม
ก็ไม่มีอะไรเหลือหรอก50 บาท
อืม ครับ
ฮะ
แล้วเมื่อเงินที่ได้จากการทำโรงงานแก้วมันไม่พอ เรามีอะไรทำเพิ่มเติมเพื่อที่จะหารายได้เสริมไหมครับ
ช่วงนั้นที่ทำเพิ่มเติมก็คือ มา หัดลองทำอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องเสียงของ
อืม
บันหม้ออะไรเงี้ย
อืม
เพื่อไปเดินดูว่าเขาทำกันยังไงอะไรยังไงพอดีไปเจอที่ร้านเขาขายแผ่นปริ้นมาแล้วก็มาลองทำดู
ครับ
พอลองทำดูแล้วฟังแล้วมันพอมีเสียงแล้วก็เริ่มแล้วใจก็เริ่มพองแล้ว
อืม อืม
อยากจะลองตัวนี้มาทำตัวนี้ลองทำฟังดูเสร็จแล้วก็ไปเสนอเพื่อน
อืม
แล้วก็เพื่อนก็ชอบ ขายในราคาถูกให้เพื่อน
อืม
พอเพื่อนซื้อไปแล้วก็ประกอบใหม่แล้วเพื่อนก็แนะนำต่อก็เริ่มเป็นดำเนินชีวิตมาจากตั้งแต่บัดนั้นมาก็เริ่มอยากจะเป็นช่าง
อืม อืมมันเริ่มจากความที่เราชอบมันด้วยหรือเปล่าครับที่เราต้องไปเดินมันมอเพื่อที่จะทำอะไรแบบนี้ออกมา
ใช่ครับ
อืม
เริ่มจากที่เราชอบ
อืม
ที่งานที่แบบ ท้าทายอ่ะ
อืม
งานอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ ถ้าเราอะไรที่เราลองทำมาแล้วไม่สำเร็จนี่มันเหมือนกับว่ามันเป็นยังไงถึงทำไมมันถึงอาการที่เราทำแล้วเนี่ยมันยังแก้ไม่ตก ตัวนี้ผมถึงกับต้องเอาไปนอนฝันเลยนะกลางคืนนอนฝัน
อืม เอาไปนอนฝันเลยเหรอฮะ
ใช่เช้ามาเนี่ยเราก็ไปนั่งเปิดเครื่องดู ก็จะจับจุดตรงนั้นได้ที่เราหาไม่เจอจุด
อืม อืม
บางทีมันเป็นบังบางทีเพราะเรา ทำมาเราไม่รู้พวกวงจรเขาหรอก
แล้วซ่อมได้ยังไงอะครับ
ก็ฟังจากเสียงที่เปิดเครื่องมานะเสียงมันก็จะมีความเพี้ยน
อ๋อ
ของเสียง ก็คือกำลังขับจะออกไม่เต็มที่
ครับ
ทีนี้ ก็ช่วงนั้นเราก็ไม่ค่อยคือเราไม่ได้รู้คือประสบการณ์เรามันมีน้อยแต่ด้วยความใจรักที่เราชอบ
อืม ฟังเลยแล้วรู้เลยว่าตรงไหนมันเพี้ยนตรงไหนมันพัง
ใช่ครับ
อืม
พอแล้วก็ลองถอดอะไรบางตัวออกมาแล้วก็เปลี่ยน
อืม
พอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วมันก็ถ้ายังไม่หายก็ถอดอีกตัวหนึ่ง
อืม
พอถอดมาตัวก็โดนจุดพอดี
ครับ
ก็หายแล้วก็เสียงก็คือ แอมที่ออกมาก็คือเสียงเต็มปกติ
ผมฟังแล้วผมยังทึ่งแล้วลูกค้าตอนนั้นที่เขามารับงานนะฮะตอนที่มันเสร็จแล้วเขาทึ่งไหมในการซ่อมของเราแบบนี้
ก็ เขาบอกเขาเคยไปที่ร้านอื่นแล้วเขาบอกว่าก็ยังทำไม่ดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าพอไปแล้วบอกโอ้ยรุ่นนี้เก่าแล้วเขาไม่มีอะไรแล้วอะไรแล้วเขาบอกทิ้งได้เลยซื้อของใหม่เถอะอะไรเงี้ย
อืม
บอกมาเดี๋ยวผมจะลองทำให้ ผมก็
อืม
ลองแก้ไขดู
อืม
แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็คือนั่นคือในกรณีที่ว่าเขาไม่มีอะไรขายแล้วจริงๆครับ
อืมครับ ในเมื่อเรามีพื้นฐานที่พิเศษกว่าคนอื่นๆแล้วเนี่ยเราได้มีการไปเรียนเพิ่มเติมไหมครับ
ไปเรียนเพิ่มเติมช่วงนั้นได้ไปเรียนครับเพราะว่าพี่ชายเขาชวน
อืม
ว่าให้มีประสบการณ์หรือให้มี ได้จะได้มีวิชาชีพมาสร้างรายได้กับครอบครัวได้ก็คือไปเรียนวิชาชีพของกทมในเขตหนองแขมของวัดศรีนวล
อืม อืม
ช่วงนั้นเขาก็ออกค่าใช้จ่ายให้หมดเพราะผมช่วงนั้นก็คือมันไม่ค่อยมีเงิน
อืม
เขาก็ออกให้ผมก็ไปเรียนกับเขาทุกวันแหละช่วง5 โมงถึง3 ทุ่มก็คือไปลงคอร์สวิทยุเครื่องเสียง
อืม
ที่โรงเรียนวิชาชีพนั้น
แล้วถือว่าเป็นโอกาสที่ดีไหมครับในการที่ได้เข้าไปเรียนศึกษาเกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม
เป็นโอกาสที่ดีมากด้วยความที่ผมเองเป็นคนที่เรียนน้อยจบแค่ป.6 ความรู้ความสามารถเองก็ไม่มีทีนี้
อืม
ด้วยการ ที่เราเป็นใจรัก
อืม
ชอบ
ครับ
ก็เลยเข้ามาได้จุดในตรงนี้ก็เลยได้มีพอมีวิชาชีพมาเลี้ยงครอบครัวได้
อืม อืม
ก็คือเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มากมายอะไร
อืมนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวช่วงแรกๆนะครับของช่างสมานท่านนี้นะครับผมขอบอกว่าเรื่องราวของเขาไม่ได้จบแค่นี้นะครับช่วงต่อไปผมจะพาไปดูชีวิตของเขานะครับที่เขาได้ไปรู้จักกับจานดาวเทียมเขาจะมีวิธีการเรียนรู้และมีวิธีการหาลูกค้ายังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
โอไฟให้คุณมากกว่าการดูทีวี โพลิแซดของแท้
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมกับเทปเกาะติดชีวิตช่างนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของร้านสมานจานดาวเทียมนั่นเองนะครับ เมื่อช่วงแรกเราจะได้พูดคุยถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็ชีวิตของเขานะครับ ช่วงนี้เรามาพูดคุยถึงจุดเปลี่ยนต่างๆนะครับ แล้วก็ชีวิตของเขานั้นดำเนินต่อไปยังไงนะครับกว่าที่จะมาเปิดร้านได้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับเมื่อช่วงที่แล้วถามต่อนิดนึง
ครับ
เห็นบอกว่าเราได้ไปเรียนที่คอร์สของกรุงเทพมหานครเนี่ย หลังจากที่เรียนออกมาแล้วนั้นนะฮะ เราเป็นช่างเต็มตัวมีความรู้เต็มตัวเลยไหมครับตอนนั้น
ก็ไม่เต็มตัวหรอกครับแต่ว่าเราพอที่จะสามารถ
อืม
แก้ไข บางอย่างได้ ถามว่ามันเต็มตัวไหมมันก็คือเหมือนช่างชนบททั่วไปที่พอทำได้อะครับ
อืม ยังเนาะ ครับ เมื่อเราเห็นโอกาสแล้วว่าโอเคเราสามารถซ่อมในสิ่งที่มันใหญ่ขึ้นได้อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วไอ้โรงงานแก้วที่เราทำอยู่ล่ะครับเรายังคงทำต่อไปไหมครับตอนนั้น
ช่วงนั้นโรงงานแก้วเราก็ยังทำต่อแต่นี้มีความคิดว่าทีแรกพอเรียนจบจากกทมมาที่เป็นวิชาชีพกทม
ครับ
ก็จะไปสมัครเป็นพนักงานของบริษัทที่เขาทำเครื่องเสียงเป็นโรงงาน
อ๋อคือจะไปแบบเต็มตัวเลยเออแล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ใช่ ใช่ช่วงนั้นความคิด ทีนี้พอไปสมัครแล้วที่บ้านหม้อเขาให้ไปอยู่ที่โรงงานที่แถวๆข้างโรงพยาบาลศรีธัญญา
ครับ โอ้โห ไกลพอสมควรนะครับอืม
ไกลมาก ไกลมาก ทีนี้ด้วยความคิดตรงนั้นเราติดที่
อืม
แล้วถ้าเกิดเราไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันจะเป็นยังไงแล้วเราจะไปยังไงต่อ
อืม ครับ
ก็เลยช่วงนั้นเลยไม่ได้ไป พอไม่ได้ไปก็หันเหงานใหม่
อืม อืมเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง
ที่ เป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง
เป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับอืมทีนี้จากงานเดิมที่เราทำโรงงานแก้วเราเปลี่ยนไปทำอะไรครับ
ใช่ครับ ทีนี้ก็คือพี่ชายเขามาชวนให้ไปสมัครงานสำนักงานเขตไปทำใช่ครับกรุงเทพมหานครก็เลยได้ไปสมัครกับเขา
กรุงเทพมหานครอืม อืม
ไปสมัครในช่วงนั้นก็คือประมาณ2 เดือนมั้ง
พี่ชายเขาทำมาก่อนหรือว่ายังไงครับเขาถึงได้มาชวนเราไปทำ
ตัวนี้พี่ชายเขาทำมาก่อน
อืม
เขาทำงานมาตรงนี้หลายปีแล้วล่ะ
ครับ
ทีนี้ก็เห็นว่าโรงแก้วเนี่ยมันรายได้มันน้อยแล้วก็สวัสดิการอะไรไม่มี
อืม ตอนที่ออกไปนั้นยัง50 บาทอยู่ไหม
ใช่ครับ
ยัง50 บาทอยู่เหมือนเดิมไม่ขึ้นเลยเออก็เลยเปลี่ยนดีกว่า
ใช่ ยัง ใช่
ไปอยู่กรุงเทพมหานครแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
พอจะไปอยู่กรุงเทพมหานครเราก็ยังยึดอาชีพการซ่อมอยู่เหมือนเดิมนี่แหละ
อืม
ก็ไปสมัครเสร็จแล้วก็เขารับเข้าทำงาน แล้วก็เราก็ไปทำงานช่วงระยะหนึ่งก็คือเลิกงานแล้วก็มาทำงาน
อืม
ที่เป็นซ่อมนี้ต่อ
ครับครับแล้วพนักงานกรุงเทพมหานครที่ว่าเนี่ยครับทำอะไรบ้างอะครับในแต่ละวันภารกิจของเรา
ภารกิจของเราทั่วไปก็คือ ตัดแต่งต้นไม้แล้วก็พวกกวาดใบไม้ในสวนในอะไรเงี้ย
ณช่วงนั้นที่เราทำงานกทมอย่างที่บอกผมว่างานซ่อมก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับ
อืม
งานซ่อมก็ยังมีมาอยู่
ทั้งสองอย่างที่ทำควบคู่กันทั้งพนักงานของกทมแล้วก็งานที่เรารับเสริมเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนจะมั่นคงแล้วนะครับแล้วชีวิตต่อมาเรื่อยๆเรามารู้จักจานดาวเทียมได้ยังไงอะครับ
มารู้จักจานดาวเทียมก็คือ สืบเนื่องมาจากเพื่อน
เพื่อนของเรานี่แหละ
ของผมนี่แหละเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเขาดูโทรทัศน์ไม่ชัด
อืม
แล้วเขารำคาญ
รำคาญ
เขาก็เลยถามว่า
เออ
ไปบ้านหม้อไหมผมก็เลยพาไปพอไปปุ๊บก็ไปเจอถามว่าจะเอาอะไรอ่ะ
อืม
มันมีเสาอากาศที่เป็นแบบชั้นๆก็รับได้เยอะ
อืม อืม
เขาบอกไม่ต้องการอยากได้ดูมากกว่านั้น
อยากดูได้มากกว่านั้น
อยากดูได้มากกว่านั้น
ที่ตอบสนองได้ตอนนั้นก็ต้องเป็นจานดาวเทียมแล้วแหละ
ก็ต้องเป็นจานดาวเทียม
ครับ
ก็เลยขึ้นไปที่ห้างเดียวสยาม
เดียวสยาม
ก็ไปเจอร้านอมรเขาขายอยู่ช่วงนั้นอยู่ที่ 7,000 กว่าบาท
โอ้โห
แพงแพงมาก
7,000 กว่าบาทนะช่วงนั้นนะ
ช่วงนั้น
ขนาดทำงานวันหนึ่งยังได้แค่วันละ50 บาทเอง
ใช่ช่วงนั้น
นะครับ
ทำงานกทมแค่เดือนละ 4,100 เอง
อืม
แล้วไปดูช่วงนั้นเสร็จบอกว่าโอ้ยไหวแล้วราคาแพง
อืม
บอกงั้นมีที่หนึ่งเดี๋ยวพาเดินมาดูบ้านหม้อ
นี่
พอเดินมาดูบ้านหม้อเสร็จก็จะเจอจานอยู่ชุดหนึ่ง
ครับ อืม
คือพนักงานเขาแนะนำว่าตัวนี้รายการเยอะนะหนังเยอะ
อืม
ก็เลยซื้อมาชุดหนึ่ง
ครับ
ไปลองติดตั้งดูมันก็ไม่ใช่ง่ายนะ
อืม
เป็นเรื่องลำบากมาก
นี่แหละครับผมถึงได้ถามต่อว่าเมื่อมันไม่ง่ายแล้วก็เราเองก็อาจจะยังไม่มีความรู้ถึงด้วยนะฮะ
ใช่ครับใช่
เราเรียนรู้มันยังไงครับกับการที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับจานดาวเทียมเนี่ยครับ
ตรงนั้นตอนนั้นเรียนรู้ที่แรกก็คือ ติดจานให้เพื่อนตรงนี้พอติดแล้วมันสำเร็จได้ภาพได้อะไรดูความคมชัดได้
อา
ก็ใจมันก็ลำพองทีนี้
นี่เป็นไงล่ะเออมันมีแรงมันมีแรง
ใจลำพองแล้วก็อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมใช่ มันเริ่มมี power แล้วทีนี้
ครับอืม
อยากจะเรียนรู้ให้มันไปถึงขนาดว่าตอนนี้เริ่มแนะนำเพื่อนว่าใครอยากติดบอก
อืม
จะไปติดให้พอไปติดให้เพื่อนเพื่อนติดแล้วคือเจ้าหนึ่งเจ้าสองไปเริ่มใจเริ่มมีความรักแล้ว
อืมเริ่มชอบแล้วทีนี้
เริ่มชอบแล้ว
ครับ
คือตัวนี้ทำแล้วมันจบ
อืม
พอเริ่มชอบปุ๊บรายได้มันหาง่ายเนาะมันเริ่มได้เห็นเงินแล้ว
อืม แล้วทีนี้เราหาลูกค้ายังไงครับหลังจากเนี้ยที่บอกว่าเห็นเงินแล้วนะครับ
ครับหาลูกค้าตรงนี้คือการบอกต่อ
อืม
จากปากต่อปากของเพื่อนเพื่อนก็จะแนะนำเพื่อนต่อๆแล้วเพื่อนของเพื่อนก็จะแนะนำต่อๆไป
ครับ อืม
พอแนะนำต่อๆปุ๊บทีนี้มันเริ่มมีคนให้ตังค์มาแล้วว่าค่าแรง500
นี่
อ้าวทีนี้เริ่มแล้วโอ้
เออโอ้โฮ
รายได้ดีดี
ได้ดี <chuckles> 500นี่เยอะนะครับเยอะๆๆพอใจเราเริ่มมาแล้วเราเริ่มรักแล้วเนาะ
<laughs> รายได้ดีดี 500 เยอะเยอะ ครับ ครับ
เราคิดจะทำให้มันเป็นอาชีพหลักของเราเลยไหมอะ
ช่วงนั้นก็คือคิดแต่ว่าเราไม่มีต้นทุน แล้วก็บวกกับสถานที่ใช่
อืมทุนยังน้อยอยู่ ครับ
ก็เริ่มต้นมาก็คือติดไปเรื่อยแล้วก็ได้ไปซื้อรถมาคันหนึ่ง พอ
เก็บเงินเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆเนาะ
เก็บเงินใช่พอกู้เงินจากกทมนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ไปซื้อรถมาคันหนึ่ง NV ก็เลย
Nissan NV อืม
ใช่นิสสัน NV ก็เลยมาไปขอตามร้านขอสติ๊กเกอร์เขา
อืม
แล้วมาแปะรถ ก็วิ่งแต่แล้วก็โดยความลูกค้าที่เขา ไว้เนื้อเชื่อใจ
ครับ
เขาก็ติดต่อบอกต่อๆไป
อืม
เขาก็แนะนำไปเรื่อยจนเราเริ่มว่า ความสามารถเรามีนี่
เออใช่ไหมครับ
ก็เลยมายึดคิดว่าจะทำยังไงให้มันเป็นอาชีพคือเป็นอาชีพเสริม
ครับ เออ
โดยจากงานหลักเป็นกทมแล้วมาทำเป็นอาชีพเสริม
เออ
แล้วหารายได้
ครับ
มาจุนเจือครอบครัวแล้วก็เราก็มีหนี้มีสินอย่างเงี้ยเราก็ช่วยปลด
อืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตอบสนองเราได้ณช่วงนี้ก็คือการเปิดร้านถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับพอลูกค้าเรารู้จักเรามากขึ้น
อืม
แล้วเราก็ต้องมีการ service ลูกค้า
อืม
เราก็ต้องมีหน้าร้าน
ครับผม
ก็เลยไปเปิดหน้าร้านอยู่ที่หนึ่งที่แถวบางกะดี
บางกระดี
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นอยู่ที่นั่น
ใช่ครับจุดเริ่มต้นเลย
ซึ่งก็ไกลจากที่อยู่ณปัจจุบันก็พอสมควรเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับโอ้เดินทางไปมาน่าจะ50โลมั้งไปกลับ
เออเห็นบอกชีวิตตอนนั้นเหนื่อยมากเลย
เหนื่อย
ทั้งทำงานกทมก็ทำ
ครับ
ติดตั้งจานดาวเทียมก็ไป
ใช่ครับ
นะแล้วต้องกลับมาอยู่ที่ตรงนี้อีก
ใช่
อืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจให้มีการมีหน้าร้านเพราะลูกค้าชอบถามว่าร้านอยู่ตรงไหน
ครับครับ
เราบอกผมไม่มีหน้าร้าน
อืม
ก็คือผมอาศัยวิ่งรถนี่แหละ
อืม
แล้วลูกค้าจะเจอตามข้างถนนมั่งอะไรมั่งเขาจดเบอร์ไว้เขาก็โทรมา
ครับอืม
ก็ เกิดขึ้นตรงนี้มาได้ด้วยใจรัก
ครับ
ก็เลยเปิดร้านอยู่ร้านเล็กๆพอเปิดตรงนั้นอยู่ได้สักพักหนึ่ง
อืม
พอดีมาแถวที่บ้านพักอาศัย
ครับ
เขามีการย้ายไปเราก็มาเซ้งต่อ
อืมก็คือร้านที่อยู่ณปัจจุบันนี้เลยเนาะครับอืม
เลยย้าย ใช่ครับใช่ก็เลยได้ย้ายจากร้านนู้นมาอยู่นี้ โดยอยู่ณปัจจุบันนี้
อืมทีนี้พอเราเปิดร้านแล้วเนี่ยเรื่องการบริหารเวลานี่สำคัญมากนะครับคุณผู้ชมครับ
นะ ครับครับ
เราบริหารเวลายังไงในเมื่อเราต้องทำงานกทมไปด้วยแล้วก็เปิดร้านไปด้วยแบบนี้ครับ
ครับ ก็บริหารงานก็คือตรงนี้ เวลามีลูกค้าเขาโทรมาเราก็จะบอกเวลาเขาไว้เลยแล้วเราก็จะบอกเขาว่าตอนนี้ผมติดงานนอกนะ
อืม อืมอืม
ก็คือต้องช่วงเวลาว่างที่จะเข้าให้ดำเนินให้ลูกค้าได้ก็คือช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้
อืม
ก็ลูกค้าเขาจะรอ
อืม อืมเราไม่เคยคิดที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันเป็นอาชีพไปเลยเหรอฮะจากกทมกทมหรือว่าจะจานก็จานอะไรอย่างเงี้ยครับ
จุดเริ่มต้นที่แรกคือมันเป็นอาชีพเสริม
ครับ
คือเราหารายได้เป็นอาชีพเสริมให้ครอบครัวโดยที่เราเคยมีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับ
อืม อืม
เราก็มาพอเรามาทำตรงนี้เพื่อมีได้ เราก็จะเลิกจากนู้นไม่ได้เพราะตรงนั้นคือเป็นอาชีพหลักที่แรก
ครับครับ อืม อืม
ทีนี้เราก็เลยมาจับควบคู่กันไปเป็นอาชีพณปัจจุบัน
อืม
ใจว่าถามว่าใจจะออกมาเป็นทำโดยเต็มตัวไหม มันก็คือสองจิตสองใจ
ครับอืม
เพราะว่ามันโดยเศรษฐกิจมันไม่แน่นอน
อืม
ก็คือถ้าเราได้ทั้งสองทางก็คือมันไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว
อืม ครับจุดเด่นของเราล่ะคิดว่าจุดเด่นของเรามีอะไรทำไมลูกค้าถึงต้องรอเราด้วยครับ
จุดเด่นของเราน่าจะการบริการมากกว่าครับก็คือเวลาเราไปทำงานแก้ไขลูกค้าเราทำโดยที่เราไม่ต้องเร่งรีบ
ครับ อืม
คือเราทำงานให้เขาเต็มที่ให้เขาเห็นใช่ครับ
โอ้ สำคัญมากนะครับคุณผู้ชมครับอืม
ใช่ คือต้องให้ละเอียด
อืม
ว่าเราทำไปแล้วเนี่ยลูกค้าจะไม่ดูแล้วไม่ผิดหวังก็คือ
ครับ
สัญญาณช่องหรืออะไรแล้วแต่ความแรงของอะไรเขาต้องได้มาตรฐานก็คือต้องได้ครบหมด
อืม
ไม่ใช่ว่าพอทำเสร็จแล้วพอกลับบ้าน ดูไม่ได้แล้ว
อืม
เราไป service ลูกค้าบ่อยลูกค้าก็ไม่พอใจ
อืม
เราต้องทำใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน
ครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆไม่ต้องรีบร้อนทำงานไปเลยให้รอบคอบนะครับทีนี้ณปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
ถือว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วหรือยังครับช่างสมานครับ
ณปัจจุบันถามว่าประสบความสำเร็จหรือยัง มันก็ส่วนหนึ่งอะครับ
อืม
ถามว่าสำเร็จที่สุดหรือยังนี่ก็คือยังแต่ว่ามันก็ส่วนหนึ่งคือสำเร็จแล้ว
อืม อืม
โดยงานที่เรารักเราชอบ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าในอนาคตเราอาจจะไปได้ไกลกว่านี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
อนาคตข้างหน้าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เพราะว่ามันเป็นระบบใหม่ๆเข้ามานี่เราต้องเรียนรู้ตามเรื่อยๆ
มองไว้ว่ายังไงครับ อืม
ว่า อะไรเข้ามายุคต่อไปนี่เป็นยุคอินเทอร์เน็ตดูอะไรเข้าไปแล้วมันก็การเปลี่ยนแปลงเข้าไป
อืม ครับ อืมสุดท้ายนี้แล้วอยากจะถามเป้าหมายชีวิตของช่างสมานจริงๆแล้วคืออะไรครับ
เป้าหมายชีวิต ที่สำคัญที่สุดก็คือ การทำงานแล้วให้มันมีความสุขกับงาน
อืม
เราไม่ต้องไปแข่งกับใคร
ครับ
เราก็แข่งกับตัวเรานี่แหละแล้วก็ทำแล้วให้มีความสุขให้ลูกค้าไว้วางใจได้
อืม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบางทีความสุขของคนเรานะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเงินทองมากมายนะครับแต่มันอยู่ที่การที่เราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแบบช่างสมานคนนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณช่างสมานนะครับที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณคร
ครับ ครับสวัสดีคัรับ
บ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับคุณผู้ชมครับที่ได้นำเสนอคุณผู้ชมในเทปนี้นะครับเราจะมาเจอกันทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มนะครับแล้วก็รีรันอีกครั้งตอน 8 โมงเช้าของวันถัดไปนะครับทางช่องสารดีช่อง 99 ทาง PSI ที่นี่ที่เดียวนะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนหมดเวลาแล้วครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ